โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้ง โดยวันนี้จะมาสอนการทำ quest ชื่อเสียงเมืองที่ยาวที่สุด นั่นก็คือ quest เรื่องราวของ Tatara ว่าที่มันยาวที่สุดก็เพราะมันต้องใช้เวลาประมาณ 7 วันในการทำจึงจะสามารถสำเร็จ quest นี้ได้ โดยผมจะสรุปตั้งแต่ต้นรับ quest เลย จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย โดย quest นี้เราต้องไปที่ค่ายคุโจแคมป์ จะมีทหารกับ meko ยืนคุยกันอยู่ ตรงบริเวณจุด teleport จากนั้นเราก็เข้าไปหา โดยพวกเขาทั้งสองคนจะเล่าถึงสถานการณ์ของเตาหลอมมิคาเกะ ที่ตอนนี้มีปัญหาและต้องอพยพคนออกมา โดยหลังจากที่เราฟังเสร็จก็จะเป็นการเริ่ม quest เราต้องไปสอบถามข้อมูลกับทั้ง meko และก็ทหารของโชกุน ซึ่งเมื่อสอบถามเสร็จเราก็ต้องช่วยแก้ไขปัญหา โดยเราต้องไปหาซาเวียที่เป็นนักวิศวกรที่กำลังซ่อมเตาหลอมมิคาเกะ ซึ่งเขาจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับเตาหลอมนั่นแหละ โดยถ้าเราตามแผนที่มาก็จะเจอกับซาเวียที่จะอยู่บริเวณจุดวาร์ปบนด้านซ้ายของเกาะทาทาราซุนะ เราก็เข้าไปคุยกับเขา โดยเขาจะเล่าถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และให้เราไปตรวจสอบโล่ที่เขาสร้างขึ้นไว้ โดยเราต้องไปตรวจสภาพตามบริเวณที่เขาบอก 3 จุดด้วยกัน โดยในจุดนี้จะมีบาเรียกั้นอยู่ ให้เราเก็บพลังงานธาตุไฟฟ้าก่อน แล้วค่อยเดินทะลุผ่านเข้าไปตรวจสอบ ในจุดต่อมาเราต้องทำการไล่ลูกบอลไฟฟ้าก่อน จึงจะสามารถตรวจสอบบริเวณนี้ได้ โดยลูกไฟฟ้าจะวนมาบริเวณรอยแตกประมาณ 2 รอบ จึงจะตกลงมาและทำให้เราตรวจสอบได้ โดยจุดต่อไปที่เราจะไปตรวจสอบจะมีฟาตุยอยู่บริเวณแถวนั้น เราจะต้องจัดการกับพวกมันแล้วก็ตรวจสอบ เมื่อเราจัดการเสร็จก็เข้าไปตรวจสอบ แล้วพอครบเราก็กลับไปหาเซเวีย โดยเราจะมารายงานสถานการณ์เกี่ยวกับบาเรีย และบอกสถานการณ์เกี่ยวกับฟาตุยที่เข้ามาวุ่นวาย โดยเขาจะเสนอวิธีจัดการกับพวกนั้น โดยการใช้ปืนใหญ่ยิงขู่ ก็ซึ่งต้องเป็นเราที่จะต้องไปทำหน้าที่นั้น โดยตำแหน่งของปืนใหญ่นั้นสามารถเปิดดูจากไอเทมที่ซาเวียให้มาได้ โดยเราจะไปยังตำแหน่งต่างๆที่เขาบอก ก็จะเจอกับปืนใหญ่ที่เขาบอกเช่นกัน โดยวิธีการยิงนั้นเราต้องเก็บพลังงานธาตุไฟฟ้าก่อน เพื่อมาบรรจุเป็นกระสุนปืนใหญ่ หลังจากที่บรรจุแล้วเราจึงจะสามารถใช้ได้ โดยการหันหน้าปืนใหญ่เข้าหาบาเรีย ปรับทิศทางองศาแล้วก็ยิงเข้าสู่บาเรีย เมื่อเรายิงเสร็จก็ไปยังที่ต่อไป โดยทำแบบนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งจุดต่อมาเป็นจุดสุดท้ายแล้วในการยิงบาเรียให้แตก ซึ่งถ้าหากเรายิงครบแล้วก็จะมีคัตซีนขึ้น โดยเราจะกลับมาหาซาเวียอีกครั้ง เพื่อรายงานสถานการณ์เกี่ยวกับปืนใหญ่ และซึ่งเมื่อคุยเสร็จจะมีฟาตุยเข้ามา เราก็ต้องจัดการพวกนั้น โดยเมื่อเราจัดการเสร็จเราก็กลับไปคุยกับซาเวียอีกครั้ง เสร็จแล้วซาเวียก็จะให้เราไปเข้าไปถ่ายรูปของเตาหลอมมิคาเกะ โดยเราจะต้องขึ้นไปถ่ายรูปบนเตาหลอมมิคาเกะ ซึ่งบริเวณภายในเตาหลอมจะมีพลังงานธาตุไฟฟ้าเข้มข้น ที่เมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่งเราจะโดน damage จากพลังงานธาตุไฟฟ้านั้น ทางที่ดีควรเตรียมอาหารหรือเตรียมตัวฮิวไว้ เผื่อไว้นะ โดยเมื่อเราขึ้นมาถึงเราก็ทำการถ่ายรูปของเตาหลอมนั้นไว้ โดยเสร็จแล้วเราก็กลับลงมาหาซาเวียอีกครั้ง เพื่อมอบรูปที่เราถ่ายได้มาให้กับเขา ก็เป็นอันเสร็จ quest ในครั้งนี้ โดยเมื่อเสร็จ quest นี้แล้ว ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องรออีก1วันหรือเปล่า เพราะผมสามารถรับต่อได้เลย โดยครั้งนี้เราก็ไปคุยกับซาเวียเหมือนเดิม เขาจะมอบภารกิจให้เรา โดยการไปวางเครื่องส่งสัญญาณตามตำแหน่งที่เขาบอก โดยจะมีตำแหน่งบอกในแผนที่อยู่แล้ว โดยหลังจากวางในตำแหน่งสุดท้ายเสร็จ แล้วก็กลับไปหาซาเวียเพื่อรายงาน หลังจากคุยเสร็จก็เป็นอันเสร็จ quest แล้วก็รับของรางวัล โดยเรายังจะไม่สามารถทำ quest ต่อได้ ต้องรอ1วันจึงจะสามารถมาทำ quest ต่อได้ 1วันในเกมนี้รีตี 3นะ อย่าลืมล่ะ โดยก็ตัดมาในวันต่อมาเลย เราก็จะมาคุยกับซาเวียอีกครั้ง ซึ่งในวันนี้เขาจะให้เรารวบรวมวัตถุดิบง่ายๆ นั่นก็คือคริสตัลมาโลไม้เขา3ชิ้น โดยวิธีง่ายๆในการหาก็คือกระโดดลงไป คริสตัลมาโลก็จะอยู่บริเวณนั้น เสร็จแล้วเราก็นำกลับมาให้ซาเวีย ก็เป็นอันเสร็จ quest วันนี้ โดยเราก็จะได้รับ Primogem และก็ต้องรอวันต่อไปต่อ โดยในวันต่อมาเราก็จะมาคุยกับซาเวียอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้เขาจะให้เราไปตามเก็บเครื่องส่งสัญญาณคืนมา โดยเราจะไปตามเก็บเครื่องส่งสัญญาณที่เราวางไว้ตอนแรก โดยเมื่อเราเก็บเครื่องส่งสัญญาณครบแล้วก็กลับไปหาซาเวีย นำเครื่องส่งสัญญาณให้ซาเวียก็เป็นอันเสร็จ quest รับรางวัลของวันนี้ไป โดยตัดมาในวันต่อมาแล้วก็มาหาซาเวียเช่นเคย โดยในวันนี้เขาจะให้เราไปถ่ายรูปสภาพของเตาหลอมมิคาเกะ ซึ่งเราจะต้องไปถ่ายรูปในตำแหน่งต่างๆที่เขาระบุไว้ โดยในรูปแรกจะเป็นการถ่ายจากด้านใต้ โดยการถ่ายให้มองให้เห็นเตาหลอมมิคาเกะ และในตำแหน่งต่อมาให้เราถ่ายเตาเผา และเมื่อเราถ่ายเสร็จแล้วเราก็กลับไปหาซาเวียอีกครั้งหนึ่ง โดยเราจะส่งมอบรูปที่เราถ่ายมาได้ก็เป็นอันเสร็จ quest สำหรับวันนี้ และเราก็ต้องรอในวันถัดไป ซึ่งในวันต่อมาผมต้องขออภัยที่ผมไม่ได้อัดไว้ เพราะเบอร์ตื่นมาตอนตี 3แล้วก็มาเล่น โดยผมกดปุ่มอัดไปแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดโปรแกรม งั้นผมจะมาอธิบายง่ายๆสำหรับวันนี้ เราก็ต้องไปคุยกับซาเวียเหมือนเดิม โดยในวันนี้เราจะได้รับภารกิจในการซ่อมสะพาน ซึ่งก็ไม่ยากมาก เราสามารถไปตามตำแหน่งที่เขาบอกได้เลย ซึ่งตำแหน่งที่เราต้องซ่อมสะพานนั้นจะมีด้วยกัน3ตำแหน่งด้วยกัน โดยจะมีพิกัดบอกอยู่ในแผนที่อยู่แล้ว สามารถไปตามกันได้เลย โดยเมื่อเสร็จแล้วก็กลับมาคุยกับซาเวียอีกครั้ง ก็เป็นอันเสร็จ quest ของวันนี้แล้วก็รับ Primogem ไป โดยวันต่อมาหลังจากที่เราซ่อมสะพานเสร็จ ก็จะเป็นวันสุดท้ายของ quest นี้ ก็เข้าไปคุยกับซาเวียอีกเหมือนเดิม โดยในวันนี้เราจะออกเดินทางไปซ่อมแซมเตาหลอม โดยในครั้งนี้ซาเวียจะเข้าไปด้วย และเราต้องรับหน้าที่คอยคุ้มกันเขา และคอยช่วยเหลือเขา โดยเมื่อคุยเสร็จเราจะตามซาเวียเข้าไปยังจุดต่างๆ โดยเมื่อมาถึงจุดนี้ซาเวียจะเปิดใช้อุปกรณ์ และเราต้องไปตามหาอุปกรณ์อีก3อย่างมาให้เขา เพื่อทำการเปิดเครื่องชำระล้าง โดยจะมีตำแหน่งบอกของที่เราต้องไปหา ก็ไปตามจุดได้เลย พอเราเก็บครบก็กลับไปหาซาเวียอีกครั้ง เพื่อดำเนินการตามแผนต่อ โดยเมื่อกลับมาถึงเราก็ส่งมอบของที่เราตามหามาให้กับซาเวีย เสร็จแล้วซาเวียก็จะซ่อมแซมอุปกรณ์ โดยเมื่อซ่อมเสร็จแล้วเราก็จะไปตำแหน่งในที่ต่อไป ซึ่งตำแหน่งในที่ต่อไปจะอยู่บริเวณเตาหลอมด้านล่าง จะมีพวกฟาตุยโผล่มา ซึ่งเราก็ต้องจัดการกับพวกนั้น แล้วเมื่อจัดการเสร็จก็กลับไปคุยกับซาเวียอีกครั้ง แล้วก็ไปยังที่ต่อไป โดยในที่ต่อไปจะอยู่บริเวณด้านล่างของเตาหลอมใหญ่ ซึ่งเราจะเข้าไปคุยกับซาเวียบริเวณนั้น แล้วก็จัดการกับพวกฟาตุยที่ปรากฏตัวขึ้นมา โดยเมื่อจัดการเสร็จซาเวียก็จะชำระล้างเตาหลอม
大切。
เรียบร้อย โดยเราและซาเวียจะกลับขึ้นไปดูบริเวณเตาหลอมอีกครั้งหนึ่ง เราสามารถขึ้นกระเช้าบริเวณแถวนั้นได้เพื่อไปยังด้านบน พอเราขึ้นมาถึงด้านบนก็จะเป็นอันเสร็จ quest โดยการที่เราซ่อมแซมเตาหลอมนั้น จะทำให้พลังงานธาตุไฟฟ้าที่เข้มข้นบริเวณนั้นลดลง ซึ่งสามารถทำให้เราเดินได้ไม่โดนกัดเซาะจากพลังงานธาตุไฟฟ้า ก็ถือว่าดีเลยจะได้ไม่ต้องมาเดินคอยฮิว โดยหลังจากเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นเพื่อรายงานกับทหารของโชกุน จะเป็นการเสร็จ quest อันยาวนาน เมื่อเสร็จ quest เราก็จะได้รับความสำเร็จ และเราก็ไปรับรางวัลใน quest ชื่อเสียงเมือง โดยหลังจากที่เราเสร็จ quest เรื่องราวของ Tatara แล้ว ก็จะมี quest โลกอีกอันปรากฏขึ้นมา นั่นก็คือ quest โลกซามูไรคนที่ 7 เราจะมาหาซาเวียบริเวณข้างๆเกาะเมือง inazuma ซึ่งเขากำลังจะถ่ายทำหนังอยู่ เราก็จะต้องเข้าไปคุยและช่วยเขาในการแสดงหนัง ซึ่งใน quest นี้ก็ไม่ได้ยากเลย โดยเราจะต้องวิ่งอยู่ในกรอบโปรเจคเตอร์ และจัดการกับซามูไร พร้อมกับวิ่งไปตามจุด โดยไม่หลุดออกจากขอบโปรเจคเตอร์ เสร็จแล้วก็กลับมาคุยกับซาเวีย ก็เป็นอันเสร็จ quest เสร็จแล้วเราก็มารับรางวัล quest ชื่อเสียงเมืองได้เหมือนเดิม ก็คือ quest เรื่องราวของ Tatara และซามูไรคนที่ 7 ซึ่งตอนนี้จะเหลือเพียง3 quest ที่เรายังทำไม่ได้ ซึ่งผมมีข้อมูลแค่ว่า quest สุดยอดนักชิมจะเป็น quest รายวัน ส่วนอีก2 quest ผมก็เดาว่าน่าจะเป็น quest รายวันเหมือนกัน โดยเราสามารถเลือก quest รายวันให้มาอยู่ที่ inazuma ได้ เพื่อเพิ่มโอกาสในการสุ่มเจอ quest ชื่อเสียงเมือง ก็เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของ Tatara ฉบับรวบรัดนะเนี่ย ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณที่ฟังมาถึงจุดนี้ และ quest ความสำเร็จเมือง inazuma ก็เหลืออีกเพียงแค่3เท่านั้น ยังไงถ้ามันมาเดี๋ยวผมจะอัดรวบรวมไว้และลงทีเดียวเลยอีก3อัน ก็จะเป็นอันเสร็จ quest ชื่อเสียงของเมือง inazuma สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า